เนี่ย ได้ข่าวว่าไอ้พีมอ่ะมันจะลงสมัครประธานนักเรียนเว้ย มี่ไม่ลองลงดูบ้างเหรอเราว่ามี่อ่ะมีแววเป็นประธานนักเรียนมากกว่ามันอีกนะ เฮ้ยน้องมันนั่นละน้องคะอย่าลืมเลือกเบอร์ 2นะคะใจถึงพึ่งได้อย่าลืมกาเบอร์2นะคะ
น้องครับเบอร์ 2 นะครับเบอร์2
น้องน้องอย่าลืมกาเบอร์2เด้อ เฮ้ยน้องไม่สนใจ เฮ้ย ดูมันดิ
เลือกเบอร์ 1 นะครับ
1 ด้วยนะคะ เลือกกับพัฒนาโรงเรียนค่ะ ค่ะเรียกด้วยนะคะ เบอร์ 1นะคะ
มันน้องจะชอบมันมากเลยวะ เอาไงดีวะ ลองทำอะไรสักอย่างแล้วนะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเรามีวิธี
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่รอดแน่ วันนี้ทำดีมากเราให้นะ200เอาไปกินข้าว
เฮ้ยขอบใจนะ
ไม่เป็นไร เงินซื้อข้าวก็ไม่มีสมเพชว่ะ
บัตรดีเบอร์ 1บัตรดีเบอร์ 2บัตรดีเบอร์ 2และสุดท้าย บัตรดีเบอร์ 1
น้องกาเบอร์พี่พี่ให้คนละ200เลยไปบอกเพื่อนน้องด้วยใครที่กาเบอร์พี่พี่ให้คนละ200
ได้ แต่พี่อ่ะต้องพาเพื่อนพี่มาให้พวกหนูตบนะหนูหมั่นไส้มันมานานละ
ได้ไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่เพื่อนพี่หรอกที่มาอยู่กับพี่เพราะว่าพี่สมเพชมันเฉย
เรานะคะฟู่
ดีใจด้วยนะคะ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 
ยินดีด้วยนะเว้ย
อะไรวะเนี่ย
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Plata o plomo.